ปีนี้ต้นใหญ่ ดกมากๆเลยอุ้ยลูกนี้เหมือนจะสุก เฮ้ยสุกแล้วจริงๆทุกคน ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลีมาส่องข้าวโพดทุกคนเดี๋ยวจะ ได้เหลืองหรือยังอุ้ย ได้แล้วได้แล้วนี่ โอ้ยเดี๋ยวจะเก็บไปบ้านแม่ย่านะคะ แม่ย่าอยากชิมข้าวโพดหวานนะคะเนี่ยข้าวโพดเหลืองทุกคนหนึ่งปลูกปีแรกเลยอุ้ย ไปเดี๋ยวเก็บกันอยู่กับข้าวโพดของเรา โอ้โห ฝักแก่นี่ฝักแก่แล้วทุกคน ฝักแก่แล้วมาเก็บ ตรงไหนดี นี่ ดูก่อนว่าใช้ได้ไหมโอ้ยดกเลยอันนี้ฝักอวบๆอ้วนๆมีหนึ่งสอง ฝัก ไปดูตรงนี้ ขนาดปลูก หยอดลงหลุมละ สองสาม โอ้ยอันนี้ฝักอวบๆเลยดูทุกคน ไปปิ้งกัน โหแมง นี่ โอ้โหฝักใหญ่ๆเอามาแกะดูสี สวยงามไหมฟันหลอเปล่า โหทุกคน เฮ้ งาม อุ้ยข้าวโพดสาลีปลูกปีแรกนะคะเนี่ย ไปเราเอาไปบ้านแม่ย่ากันพริกเม็ดใหญ่เลย เดี๋ยวจะได้มาเก็บพริกอีกแล้ว โอ้โหเม็ดใหญ่มาก เดือบ้านแม่ย่า สุกแล้วทุกคนเดี๋ยวมาเก็บมะเดื่อกันสวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่บ้านแม่ย่าแล้วนะคะ พ่อบอกว่าวันนี้เป็นลม เย็นเย็นพัดพัด ไม่ต้องแบบย่างหรอกว่างั้น อดเลยหนิงว่าจะปิ้งย่างเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวหนิงจะพาทุกคนไปเก็บมะเดื่อค่ะทุกคนแม่ย่าบอกว่าเก็บมาให้ได้1 กิโลนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้เยอะไหมนะคะโอ้สปริตปาปริก้า ของแม่ย่าแดงแล้วทุกคน <laughs> น่ารักจัง โอ้ยนู่นอีก นั่นอ่ะอันนี้พันธุ์สีเหลือง นี่โอ้ย นกตกใจเราเหรอ ดูใบไม้เริ่มร่วงแล้ว เย็นๆหนาวๆ แต่ก็ยังมีแสงแดดปีนี้ต้นใหญ่ ดกมากๆเลยอุ้ยลูกนี้เหมือนจะสุก เฮ้ยสุกแล้วจริงๆด้วยนี่นิ่ม นี่ ผลนี้สุกแล้วทุกคน นี่ โอ้โห งามจังเลย ลูกใหญ่มากมาถึงก็เวลากาแฟบ้านแม่ย่าพอดีแม่ย่าทำเค้กแอปเปิลนะคะ หนิงก็เลยได้ จัดไป2 ชิ้นมาเงี้ย ไม่อ้วนเอาเท่าไรโอ้ ดูตรงนี้ ไม่เหี่ยวอย่างเงี้ย <laughs> สุกจนเหี่ยว ไปจ้ะ นี่ก็ถ้าจะสุกแล้วนี่ นี่ ดิบๆก็ยังมีเยอะ เต็มเลยปีนี้ดกมาก เสียงเด็กๆสองลูกนี้ สุกจนเหี่ยวจะหล่นแล้ว อีกนิดเดียวก็จะร่วง ไปไม่ถึงต้นน่ะทุกคนตรงนี้เต็มไปหมดเลย <laughs> พ่อปู่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาออกให้หมดตรงนี้ <laughs> แม่ย่าบอกห้ามเอาออกโอ้ย เถียงกัน <laughs> รบกัน แม่ย่าเก็บทุกอย่างพ่อปู่ จะตัดทุกอย่างออกเพราะมันรก ไหนล่ะอุ้ยนู่นนู่นอันนี้สุกยัง อันนี้เป็นสีม่วงๆนะ แต่ยังแข็งอยู่เลยอะนี่มันอยู่ใน ที่อยู่ลึกๆเนี่ยทุกคนโอ้ย มองไม่เห็นอุ้ยลูกใหญ่มาก โอ้ยดูค่ะ ให้ลูกไหนสุก สองค่ะสองทุกคน โอ้ยดกเต็มเลยยังดิบๆอยู่ เห็นมีน้องวิถามนะว่าลูกดิบ เป็นรสชาติยังไง เดี๋ยวพี่หนิงเด็ดไปชิมดูนะ พี่หนิงยังไม่เคยชิมเลยลูกดิบๆนี่อุ้ยข้างบนดกมากทุกคน นี่นะ สุกๆหลบอยู่ใต้ใบก็มีนะ โอ้ยนะ โอ้ยโน่นโน่นโน่นข้างบน ไงจะถึงอู้ยนู่นลูกข้างบน ยังไงจะถึง <laughs> ไม่ถึงนะเนี่ย มาหนึ่ง นู่นอยู่ข้างบนนู่นทุกคนโอ้ยนั่นไงลูกตรงนู้น โอ้ยลูกตรงนู้นอีก นี่เหมือนจะสุกยังไม่สุก ใกล้จะสุก นี่เหมือนจะสุก อู้ดกมากเลยทุกคน อันนี้ยังดิบอยู่ ไปชิมก่อนนะคะดิบๆเนี่ยใหญ่มากเลยทุกคน เหลืออีกตั้ง1 2 3 4 สี่ผลน่ะหนึ่งเห็นนู่นข้างบนนู่น เอาไม่ถึง เข้าไปก็เข้าไม่ได้เอาทุกคนถอยทับก่อน ไปหาบันไดดอกไม้บ้านแม่ย่าสวยเนาะทุกคน ตรงระเบียง ก็เริ่มจะหนาวมาแล้วอะ หาไปแล้วทุกคน แม่ย่าซื้อขายใน eBay นะเก่งมากทุกคน ใช้โทรศัพท์เมื่อกี้มีคนมารับของ แม่ย่ากำลังเตรียมอาหารเย็น ตอนแรกว่าจะปิ้งย่างนะคะพ่อปู่ว่าอากาศเย็นๆไม่นั่งหรอกข้างนอกวัน เฮ้ยวันศุกร์นั่นแบบว่าอากาศเย็นลงทุกคน คนที่นี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบแบบข้าวโพด มากเท่าไหร่นะคะแต่บางส่วนคนบางคนเขาก็ชอบแต่แม่ย่าเนี่ยว่าอะไรอะแม่ย่าลองหมด แม่ <laughs> ย่าทานกับหนิงหมด แม้กระทั่งอ่อมไก่ใส่ปลาร้าแม่ย่ายังชิมอ่ะทุกคน อุ้ยเผ็ดอร่อยโอ้โหแม่ย่าสุดยอด แม่ย่าเป็นผู้หญิงที่เป็นคนเปิด เป็นคน friendly เป็นคนชอบพูดกับชอบคุยถ้าหนิงมีเพื่อนมาอะไรเงี้ยนะคะแม่ย่าจะชวนคุยนั่นนี่นู่นอุ้ยดูรู้สึกว่ายังไม่เหลืองเต็มที่เลย <laughs> ยังไม่แก่มากเลยทุกคน แต่ก็นั้น คิดถึงตอนสมัยเด็กนะคะพ่อหนิงทำไร่ข้าวโพดเพราะว่า พ่อจะมีแบบ ที่1 2 3 3 4แปลงอะทุกคนแล้วพ่อก็จะปลูกตรงนี้ มีไร่ข้าวโพดมี ถั่วดินมีมันแก้ว อีกตรงนึงพ่อก็จะปลูกเป็นสวนผลไม้มีมะม่วง มีอะไรอะมีมะม่วงมี น้อยนาหนิงก็เลย เห็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะสงสัยหนิงจะ ชอบแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆนะคะแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำเพราะว่าเอ้า <laughs> มันยังอ่อนอยู่เลยโอ๊ยไปหักมาไป ทุกคนหนึ่งหักอันนึงมามันยังไม่แก่เต็มที่เลย เสียดายมากเลย เอาไว้ต้มน้ำซุปจะได้หวานๆหอมๆเฮ้ยขอโทษนะคะ นี่หนิงจัดโต๊ะอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนายช่างใหญ่กับพ่อกำลังติดตั้ง
Wie lange muss das kochen, Ning?
ปิตา แม่ถามว่าเขาพูดโต๊ะอาหารเย็นรอ <laughs> หนิงช่วยแม่ย่าจัดทุกคน นี่ก็เป็นไข่ต้ม นี่ก็เป็นขนมปังนะคะวันนี้พวกเรามาเร็วเพราะว่านายช่างจะมาติดตั้งที่ซื้อให้เป็นของขวัญแม่ย่าเนาะที่นั่งเลื่อนลงจากบันไดนะคะ
Oh.
โอ้ โลด นี่ อันนี้หมูบดสดๆ มีคนถามว่าคนเยอรมันเขาทานแบบนี้เป็นหมูสับสดๆวันต่อวันนะคะ เนี่ยคือเขาสับวันนี้แล้วเขาก็ขายในตู้แช่เย็นนะ ไม่ใช่แบบ วางไว้ข้างนอกนะคะทุกคน Wunderbar วันนี้หนิงจัดโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นแตงกวาดองค่ะทุกคน เดี๋ยว แล้วก็มีเนยนี่ก็จะทานแทนข้าวนะ ขนมปังนะทุกคน แต่ว่าหลากหลายขนม <laughs> เย
Du wolltest.
้ เหล้าเชอรี่ค่ะทุกคนแม่ย่าทำ หมดไปขวดหนึ่งแล้วอร่อยมาก Mama help dir spielen Mama spielen <laughs> Mama เล่นเกม
Mach's gut.
บ๊ายบาย